ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ແລະມື້ນີ້ມາພົບກັບกุ้งอีกแล้วเนาะ ในมื้อนี้เนาะกุ้งกะได้ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งโดยที่ว่าผ่านมากุ้งและก็หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าประเทศไทยนะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว เพราะว่าประเทศไทยก็มีตึกอาคารที่สูง มีแบบอ่าถนนหนทางที่เดินทางไปเขตใดบ่อนใดก็มีแต่เดินทางที่ถนนหนทางที่งาม แล้วก็เดินทางไปได้สะดวกสบาย มีรถไฟฟ้าเนาะอยู่กรุงเทพนี่ก็มีหลายจุดหลายเส้น มีทางรถไฟความไวสูงที่ว่ากำลังสร้างเนาะทุกคน มีทุกอย่างที่ว่าเอื้ออำนวยความสะดวก แต่ความจริงแล้วประเทศไทยยังจัดอยู่ประเทศที่กำลังพัฒนา กุ้งก็เลยไปเห็นข่าวนี้ก็เลยเอ้า ผ่านมาก็มีคนมาคอมเมนต์กุ้งอยู่เนาะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา กุ้งบ่เชื่อเนาะทุกคน กุ้งก็บ่เชื่อบ่เชื่อมาก่อน และก็ยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และเป็นหยังจึงว่าประเทศไทยอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา กุ้งก็เลยได้ไปเห็นคลิปวิดีโอนี้จึงกระจ่างแจ้งในการจัดอันดับ เพราะว่าการจัดอันดับมันทั่วโลกเนาะทุกคนเนาะมีประชาคมโลกเป็นคนจัดอันดับในการจัดว่าประเทศใดที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนา และในการไจ้แยกการคัดเลือกประเทศที่พัฒนาแล้วหรือกำลังพัฒนาหรือว่าประเทศด้อยพัฒนาหรือว่าประเทศยากจนนั่นเป็นแนวใดนะกุ้งจะพาทุกคนไปเบิ่งและไปรู้จักเรื่องราวนี้นำกันเนาะ
เคยสงสัยเหมือนผมไหมประเทศไทยกำลังพัฒนา
ทำไมคะ อืม
แล้วคำนี้มันมาตลอดเลยกำลังพัฒนาอยู่และก็พัฒนาอยู่ต่อไปเรื่อยๆหรือเมื่อไหร่กำลังจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วบ้างคุณผู้ชมฮะใครเป็นคนกำหนดแล้วด้อยพัฒนามันคืออะไรไปติดตามจากดรวิทย์สิทธิเวคินได้เลยฮะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะพี่พีท
คิดเห็นยังไงบ้างครับกับคำว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศกำลังพัฒนา
อืม
อืม
เวลาที่เราไปคุยกับใครก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่จะพูดว่าตั้งแต่เกิดมาเราก็ได้ยินว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนานะครับพอเติบโตมาก็บอกว่าประเทศไทยนั้นยังไม่ได้ขยับไปสู่ประเทศที่มีการพัฒนาไปแล้วนะครับก่อนที่เราจะบอกประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรครับเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยว่าระดับของคำว่าประเทศกำลังพัฒนาประเทศพัฒนาแล้วนะครับและประเทศที่ยากจนนั้นน่ะมันมีนิยามอย่างไรกันบ้างจริงๆต้องบอกว่ามีนิยามที่ค่อนข้างจะหลากหลายทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมครับมาดูประเทศไทยกันสักเล็กน้อยกันก่อนนะครับบ้านเรานี้เนี่ยมีรายได้ประชาชาติต่อคนต่อหัวนะครับเขาเรียกว่าอยู่ในระดับกลางสูงมีความหมายว่าอีกหนึ่งขั้นเราจะไปอยู่ในระดับประเทศนะครับที่มีรายได้สูงให้เขาวัดกันยังไงอะนะครับประเทศไทยมากลางสูงย้อนกลับไปนิดหนึ่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่ประเทศที่มีรายได้กลางสูงนะครับมาประมาณสักสิบเอ็ดปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทางด้านของธนาคารโลกเองก็ดีกองทุนการเงินระหว่างประเทศเองก็ดีเขาก็จะมีเส้นแบ่งเอาไว้นะครับเช่นในอดีตเขาบอกว่าประเทศที่เข้าสู่ระดับประเทศที่มีรายได้สูงเนี่ยจะต้องมีรายได้ประชาชาติต่อคนต่อปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็มีความหมายประมาณสัก สามแสน กว่าบาทท่านหาร สิบสอง ไปก็มีความหมายว่าเดือนนึงตกประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทท่านก็จะเข้าสู่ประเทศที่มีรายได้สูงแต่แน่แน่นอนครับว่า พอสังคมเปลี่ยนไปเงินเฟ้อมากขึ้นตอนนี้ตัวเลขที่บอกว่าเป็นประเทศที่ระดับพัฒนาแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีท่านเอา สามสิบห้า คูณเข้าไปนี่แหละครับท่านก็จะพอรู้ว่ามีความหมายว่าประมาณสัก สี่แสนกว่า ห้าแสน บาทแบบนี้เป็นต้นอันนี้คือเส้นแบ่งที่เป็นออกไปนะครับถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปอีกครับประเทศไทยนี้เนี่ยมีระดับการพัฒนาตัวขนาดเศรษฐกิจนะครับเติบโตขึ้นหนึ่งเท่าในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมามีความหมายว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รวดเร็วแต่เราก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆด้วย นะครับบางคนจะบอกว่าไม่จริงกับประเทศไทยเรายากจนต้องบอกแบบนี้ครับมาตรฐานของคำว่าประเทศยากจนนะครับสำหรับประชาคมนานาชาติเนี่ยมันดูแล้วค่อนข้างที่จะลำเค็ญกว่าสิ่งที่เราเป็นค่อนข้างเยอะนะครับประเทศที่เขาบอกว่ายากจนมหาศาลเลยนะครับก็คือค่าจ้างต่อวันเนี่ย สองดอลลาร์ประมาณหกสิบกว่าบาทต่อวัน เส้นทางในการที่จะเดินจากเดินทางจากบ้านของตัวเองไปยังแหล่งน้ำที่หนึ่ง นะครับมีระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร มีความหมายว่าการเข้าถึงน้ำประปานั้นเข้าถึงได้ยากนอกจากนี้จำนวนของโรงเรียนที่มีในพื้นที่ห่างไกลเป็นเท่าไหร่ซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเราอาจจะห่างจากตรงนั้นมาค่อนข้างเยอะสองดอลลาร์ต่อมาบอกว่ายากจน สี่ดอลลาร์ต่อวันสี่ดอลลาร์ต่อวันประมาณเท่าไหร่ล่ะครับก็ประมาณตกประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบบาทด้วยกันซึ่งก็ต้องยอมรับว่าบ้านเราก็อาจจะเกินไปกว่าตรงนั้นพอสมควรนอกจากนี้ระยะทางจากบ้านไปสู่แหล่งน้ำ นะครับอาจจะใช้เวลาประมาณสักสองกิโลเมตรแบบนี้เป็นต้น การเข้าถึงบริการสาธารณสุขและโรงเรียนก็จะย่ำแย่มาก ทีนี้พอมาดูบ้านเรานะครับด้วยสถานะที่เป็นแบบนี้เราคงไม่ได้เข้าข่ายของประเทศยากจนนะครับแต่ว่าเราเองตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะถีบตัวครับไปสู่ประเทศที่มีรายได้ปานกลางจากปานกลางสูงเนี่ยไปสู่ประเทศที่พัฒนาแล้วและทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าอดีตของบ้านเราพัฒนามาถึงจุดนี้เป็นอย่างไรและการที่จะก้าวไปมีสักกี่ประเทศครับจากหนึ่งร้อยสิบสามประเทศที่เขาเข้าเป้าสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้สูงแล้วครับ ประเทศไทยนั้นเนี่ย ทำไมเราถึงได้ไม่ออกจากกับดักตรงนี้สักทีเราเป็นประเทศกำลังพัฒนามาตั้งแต่เกิดนะครับจวบจนกระทั่งวันนี้เราก็ยังเป็นประเทศกำลังพัฒนาครับ ทีนี้สำหรับคนที่อายุน้อยๆจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนตอนนี้ประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาอยู่ แต่จริงๆนะถ้าเกิดไปถามคนที่อายุเยอะหน่อยนะครับเช่นห้าสิบกว่าหกสิบกว่าจะบอกโอ้ไม่ใช่แต่ก่อนประเทศไทยเคยมีลำดับก่อนหน้านี้มาแล้วเราเคยเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับนั่นก็คือในยุคก่อนเลยหลังสงครามโลกครั้งที่สองกันมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าถามว่าจุดพลิกผันของเศรษฐกิจไทยเนี่ยพลิกผันตอนไหนนะครับอันนี้มองย้อนกลับไปนะครับในทศวรรษที่เจ็ดสิบถ้าเรามองเป็นปีฝรั่งถ้าเป็นปีไทยก็ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสิบ แบบนี้เป็นต้นนะครับในช่วงเวลานะครับโลกทั้งใบเลยเจอกับวิกฤตการณ์ปัญหาน้ำมันนะครับจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาเองนะครับบอกว่าไม่อยากจะพึ่งพาน้ำมันจากแหล่งเดียวก็คือตะวันออกกลางดังนั้นจึงได้ขอครับให้ประเทศที่เป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกาก็รวมบ้านเราด้วยไปหาแหล่งพลังงานเข้ามานะครับดูสิครับว่าใครพอมีน้ำมันไหม ใครพอที่มีก๊าซธรรมชาติไหมนะครับในที่สุดครับก็พบว่าในอ่าวไทยบ้านเรานะครับมีแหล่งพลังงานธรรมชาติอยู่นั่นก็คือบ่อก๊าซธรรมชาติและบ่อก๊าซแรกก็มีชื่อว่าบ่อเอราวัณนะครับเมื่อเรามีอุตสาหกรรมปิโตรเคมีครับสิ่งนั้นเองนะครับนอกเหนือไปจากการให้พลังงานแล้วอีกส่วนนะครับ อนุพันธ์ของตัวปิโตรเคมีคือเม็ดพลาสติกครับเม็ดพลาสติกเหล่านี้เป็นพื้นฐานของการทำอุตสาหกรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ดีนะครับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีก็ดีอุตสาหกรรมว่าในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีในช่วงเวลาดังกล่าวครับพอต่างชาติเริ่มต้นรู้แล้วว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของอุตสาหกรรมปิโตรเคมีดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยเริ่มต้นพิจารณาครับว่าถ้าต้องการที่จะลงทุนเพิ่มเติมนอกเหนือไปจากประเทศอื่นเขามาลงทุนที่ประเทศไทยดีกว่า จนกระทั่งบ้านเรามีศักยภาพในการปรับขึ้นของ จี ดี พี มากขึ้นเรื่อยๆนะครับภาพรวมของขนาดเศรษฐกิจไทยก่อนหลายท่านถามว่าเท่าไหร่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับล้านดอลลาร์สหรัฐเราอยู่ในระดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกใบนี้แต่ที่นี่ที่บอกตัวชี้วัดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งจะเจริญหรือไม่ขึ้นอยู่กับรายได้ประชากรต่อหัวของประชากรต้องก็ต้องเอาจำนวนเงินนั่นแหละครับมาหารด้วย หกสิบแปด ล้านตกออกมาประเทศไทยจะมีรายได้ต่อคนต่อหัวนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีนะครับซึ่งเราอยู่ในอันดับที่ แปดสิบแปด ของโลกถือว่าอยู่ประมาณกลางตารางครับ รายได้ต่อคนต่อหัวนะครับของประชากรในอาเซียนที่สูงที่สุดเลยคือสิงคโปร์ครับก็จะมีประมาณสักเกือบๆจะ ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อคนต่อปีคือมากกว่าเราในประมาณสัก เจ็ดเท่า แปด เท่า ถัดจากนั้นนะครับก็คือมาเลเซียครับอันนี้ก็จะเกินหมื่นดอลลาร์สหรัฐต่อคนต่อปีไปแล้วจากนั้นก็จะเป็นประเทศไทยนั่นเองนะครับส่วนเวียดนามรายได้ประชาชาติต่อคนต่อปีเขาตกอยู่ประมาณสักต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของเราอยู่ประมาณสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่มีขนาดประเทศใหญ่ประชากรประมาณหนึ่งร้อยล้านคนเพราะฉะนั้นตัวหารของเขาก็จะเยอะตามไปด้วยครับแต่นี่นะครับคือทำให้เราได้พอรู้ว่าสถานภาพของเศรษฐกิจไทยของประเทศเหล่านี้เนี่ยเราอยู่ในสภาวะแบบใดอีกหนึ่งก้าวครับจะเป็นประเทศที่มีรายได้สูงแต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาอีกสักกี่ปีครับ
และก็จบไปแล้วเนาะทุกคน แต่ กุ้งเองและก็หลายๆคนก็ยังเชื่อว่าผ่านมาก็ยังเชื่อว่าประเทศไทยจัดอยู่ในประเทศที่ว่าพัฒนาแล้วย้อนหยังผ่านมาที่เราแบบไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวประเทศไทยจะเห็นว่าจะมีโรงเรียนมีอยู่เกือบทุกๆบ้านตามถนนหนทางนี่เห็นเลยเนาะถนนหนทางก็คือเดินทางไปไสก็สะดวกสบายแม้แต่ทางไป ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ยังเป็นทางคอนกรีตเลยทุกคน แล้วอ่ามีโรงหมอหรือว่ามีสุขศาลาต่างๆมีแบบเมืองอำเภอน้อยๆแต่ก็ยังมีแบบบ้านเรือนของประชาชนนี่อยู่จำนวนหลายหนาแน่นแล้วก็มีทั้งร้านสะดวกซื้อต่างๆก็เลยเฮ็ดให้คนลาวหลายๆคน อ่าคิดว่าประเทศไทยน่ะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่การจัดอันดับของเพิ่นก็คิดไล่เบิ่งหลายอย่างแต่ประเทศไทยก็ถือว่าอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ขั้นสูงอีกบ่โดนเนาะเพิ่นต้องขยับขึ้นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ในไวๆนี้อย่างแน่นอนเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่กุ้งเอามาต้อนมาฝากกันในมื้อนี้ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ และมื้อนี้ต้องขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่กุ้งมานำเสนอ และคอมเมนต์มาให้กำลังใจกุ้งแหน่เด้อ และมื้อนี้กุ้งต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี